สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็ยังคงคุย <laughs> เรื่องทุเรียนอยู่ครับ เหตุผลจริงๆ ผมว่าไม่คุยแล้วเรื่องทุเรียนครับ แต่เห็นทัวร์ลงมากจัง เสียหมด ทัวร์ลง พอดีผมเป็นคนชอบแลทัวร์ครับ <laughs> ชอบแลรถทัวร์ มันก็ตลกดีนะรถทัวร์ เพราะว่าคนที่มาทัวร์ ว่าคนรวยเป็น <laughs> คนรวยเป็นนี่นั่งทัวร์ คนรวยนั่งทัวร์ มาสังเกตแลคนที่เข้า ไอ้ที่ทัวร์มาลงในเพจผมว่าคนรวยมาก คนยังอื่นมาก เขาขายเหรียญได้จนรวย เขาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ โตๆ มีรถสูงๆ ราคาแพงๆ แต่ว่าบ้านที่สร้างนั้นไม่ใช่อยู่นี่ ไปอยู่ในสวน เฝ้าเหรียญ ถ้ารดน้ำเหรียญ ดูแลเหรียญ ปลูกเอาไว้ชี้ บ้านไอ้หลังใหญ่ๆ เอาไว้ชี้ให้เพื่อนแลว่า นัวบ้านกูหลังนู้น แต่ไม่ใช่ได้อยู่ <laughs> สร้างบ้านแล้วไม่อยู่ ไปอยู่ในสวน ปลูกสะตบ ปลูกสะตบ เอียดเอียด อิดอิด อุ้ยอุ้ย ตัวเรือนแบบนี้ประหยัดไฟนะ ไม่ต้องเสียค่าไฟมาก เพราะคนไม่ค่อยได้อยู่ <laughs> อยู่แต่ในสวน <laughs> แหลงเรื่องเลยนะ ต่อไปก็หัวข้อคลิปที่มาคุยวันนี้นะ มาคุยเรื่องสารพิษที่ตกค้างในยุ่มเหรียญ ในเหรียญนะ สารพิษที่ตกค้างในเหรียญ บางคนว่าสารพิษอะไรล่ะตกค้างในเหรียญ ก่อนอื่นจะอธิบายพื้นฐาน เหรียญตอนนี้มันไม่ใช่เหรียญธรรมชาติแล้วนะครับ เหรียญเคมีครับ ที่เขาปลูกอยู่ตอนนี้ เหรียญเคมีทั้งนั้น ไม่ได้เหรียญธรรมชาติ จะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดว่าทำไมจึงเป็นเหรียญเคมี แล้วราคาแพงนะ <laughs> เหรียญเคมีตอนนี้ ถ้าใครได้กินเหรียญเคมีก็สุดยอดเลยครับ สุดยอด ไม่รู้ว่านรกหรือสวรรค์กันเลยครับ <laughs> บางคนว่าสุดยอดนรกสวรรค์ไปหรอก ก็เด็ดสิครับ เพราะว่ากินสารพิษเข้าไปมาก ลางคนพอเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปล้มอยู่ในห้องน้ำนู่น เพราะกินเหรียญ <laughs> ต่อไปผมจะคุยเรื่องเมื่อสารพิษไอ้ที่อยู่ในเหรียญ ก่อนอื่นผมก็บอกว่า สัตว์มีชีวิตทุกชนิดครับ ย้ำว่าสัตว์มีชีวิตที่ไม่มีเลือด ที่ไม่มีเลือด อาทิเช่นว่ากุ้ง หอย ปู ไม่มีเลือดนี่ พวกนี้ก็สะสมสารพิษไว้ในร่างกายได้ ทีนี้ต้นไม้ทุกชนิดก็มีชีวิตใช่ไหมครับ ตามที่เราเรียนมีชีวิต ก็เขาก็สะสมสารพิษไว้ได้นะครับ ไม่ว่าต้นอะไร แต่ว่าต้นเหรียญนี่เป็นต้นไม้พันธุกรรมชนิดหนึ่งที่มีสาย ต้นทุเรียนก็ ต้นเล็กๆ ก็มีเนื้อเยื่อ ก็ไม่เรียกว่าสายนะ ก็เรียกว่าเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อมันจะเป็นชั้นเป็นชั้น ไอ้ที่ต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็ไปตามกิ่ง หล่อเลี้ยงไปตามกิ่ง <coughs> ทีนี้ถ้าทุเรียนเป็นลูก ก็เนื้อเยื่อนี่ก็ผ่านการถ่ายพันธุกรรมไปที่ลูกเรียนหรือผลเรียน ก็เปรียบเสมือนว่าแม่ลูกอ่อนนะครับ มีสายสะดือเพื่อไปเลี้ยงลูก ต้นเรียนก็แบบนี้เลยครับ ตามพันธุกรรมไปเลี้ยงลูก ทีนี้ถ้าต้นเรียน ว่าต้นเรียนคือต้นแม่ได้รับสารเคมีมากกันครับ พอถึงเวลาที่เรียนเป็นลูกก็จะส่งไปที่ลูกทุเรียนครับ ถึงอีกอย่างลูกทุเรียนนั้นเป็นการออกแบบที่ดี มีสายครับ มีสายขนาดใหญ่ ให้สามารถสะสมสารเคมีและสะสมธาตุอาหาร คือธาตุอาหารต่างๆ ก็อยู่ในสายทุเรียนนั่นแหละ หน่วยเรียนที่สายนั้น ก็เรียนที่สาย ทีนี้ก็มันจะมีการดูดเข้าไปในยุ่มเรียน พาไปเลี้ยงยุ่มให้หอมนุ่มแบบนี้ครับ ไอ้ที่เราได้รับประทานหรือได้กินกันนั้น ทีนี้ต้องถามว่าผลกระทบอย่างไรกับสารพิษที่อยู่ในทุเรียน ก็ผมเล่าตกไปนิดนึง ตามที่เขาได้วิจัยมาแล้วก็ พอเรียนใกล้จะสุกกันครับ ก็ทางแม่ แม่หมายถึงว่าต้นเรียนนะครับ พยายามอัดว่าสารตกค้าง คือสารพิษที่ตกค้างในต้นนั้น จะอัดไปที่ลูกทางนั้นนะครับ โดยผลต้องการให้ลูกได้รับเต็มที่ ให้ลูกโตเร็ว ให้ลูกทุเรียนโตเร็วก็อัดไปเต็มที่ ไม่ว่าสารอะไรก็รวมสารพิษไปด้วยนะครับ อัดไปในลูกทุเรียน ก็ลูกทุเรียนก็ได้โตเร็ว ทีนี้พอคนเอามารับประทานครับ ก็จะได้รับสารพิษไปเต็มๆ นะครับ เพราะว่าเรียนเคมี ผมบอกแล้วว่าเรียนเคมีตอนนี้ สารเคมีทั้งนั้น มันไม่ใช่เรียนธรรมชาติแล้ว เริ่มจากปลูกก็ทุกขั้นตอนมีสารเคมีทั้งนั้น ผมเล่าผิดขั้นตอนมานิดนึง ที่ใบทุเรียนนั่นครับ มันผิดกับใบไม้อื่นนะ ใบทุเรียนนี่มันสามารถรับแสงไม่เหมือนใบไม้อื่นนะ มันจะมีเซลล์ปิดเปิดปิดเปิดอยู่ครับ แล้วก็ใบทุเรียนสามารถรับฮอร์โมนโดยตรงจากใบได้ครับ ใบทุเรียนนั้น ถึงเป็นที่มาที่ว่ามีเกษตรกรบางคน ได้รู้วิชากันแห่งนี้ ก็เลยเอาฮอร์โมนมาฉีดทางใบ ทีนี้ก็พอฉีดเข้าไปก็ใบเหรียญจะดูดเข้าไปที่ต้นนะครับ ดูดสาร คำว่าฮอร์โมนหรือสารจริงๆ แล้วก็สารเคมีนี่ครับ ทีนี้บางครั้งไอ้ที่ว่าเขาฉีดยาฆ่าแมลง ทั้งฉีดต้นเหรียญนะครับ ใบเหรียญจะดูดเข้าไปครับ ดูดเข้าไปในลำต้นเลยครับ เพราะว่าใบทุเรียนมันจะพิเศษหวาไม้อื่นนะครับ ที่ใบ ถ้าไม่ดูด้วยกล้องจุลทรรศน์จะไม่รู้หรอกครับ แต่มันจะดูดได้ ทีนี้ว่าสังเกตใช่ไหมครับ ที่สวนใหญ่ๆ จะไม่มีแมลงกัดกินใบเหรียญเลย ใบเหรียญยังเรียมไม่วิ่นไม่แหว่ง ก็เพราะว่าเขาฉีดสารพิษถึงเลยครับ ถึงถามว่าสารพิษนี่มันจะสลายไปไหน มันระเหยไหม ทั้งว่าต้นทุเรียนดูดเข้า ใบทุเรียนดูดเข้า ไม่ระเหยไปไหน จะไปสะสมอยู่ในลำต้น ในกิ่งในก้านครับ รอเพื่อจะออกลูก พอทุเรียนตกลูกก็สารเคมีนี่ก็จะถูกส่งไปที่ลูก ไปเลี้ยงลูกครับ ก็เต็มๆ นะครับ สรุปว่าเราคนที่รวยๆ โชคดีนะ ได้เสียชีวิตด้วยอาหารราคาแพง มากินทุเรียนน่ะเสียชีวิต <laughs> บางครั้งก็ไม่ถึงเสียชีวิตนะ แต่บางครั้งก็เสียชีวิต วิธีเสียชีวิตโดยการกินทุเรียน ผมจะบอกนะ ทุเรียนนี่ ปกติของทุเรียนนี่ ถึงไม่มีสารเคมี หรือมีสารเคมีอยู่ในลูกอะ ทุเรียนจะมีความร้อนอยู่ในตัวครับ ความร้อนหมายถึงพอเรากินทุเรียนเข้ามากมันจะร้อน จึงเป็นที่มาคนจีนชอบกินทุเรียน บางคนว่ามันเกี่ยวไรกับคนจีนหล่าวหลวง ก็ผมบอกให้ฟัง คนจีน อากาศที่เมืองจีนรู้ใช่ไหม มันหนาว มันหนาว ทีนี้พอหนาวแล้วครับ คนจีนมีความเชื่อว่า ถ้าว่ากินทุเรียน มันหายหนาว ถ้ากินทุเรียน ก็เลยคนจีนก็พยายามสะสมเบี้ยเอาไว้ซื้อเหรียญ ทีนี้ชวนกันกินเหรียญทั้งผัวทั้งเมีย ก็พอมันหนาวใช่ไหม ถึงก็ไอ้หนูไม่ค่อยขึ้นเลย ทั้งหนาว ไอ้หนูกายไรอะ กะวัวควายมันไม่ค่อยขึ้น แล้วก็เป็ดก็มันไม่ค่อยขึ้นเลย <laughs> ตรงๆ ทีนี้พอกินเหรียญเข้าไปหน่วย สองคนผัวเมียก็ เป็ดก็ร้องกวาบกวาบกวาบ อ้าปากหีฮับอยู่ ทีนี้ไอ้ส่วนไอ้วัวแลนก็ตกคอทันที เพราะว่าพอกินทุเรียนมันเกิดความร้อนในร่างกาย กระปรี้กระเปร่า ดีหวากินแอลกอฮอล์จำพวกเหล้าอีกนะครับ กินทุเรียนเนี่ยที่เป็นที่มาคนจีนชอบ ก็พอวัวแลนกะขวิดกะขึ้นแล้ว เป็ดกะร้องกาบกาบ อ้าปากขึ้นแล้วก็ มันก็กินกันเลย สนุกสนาน นี่มันเป็นอย่างเนี้ย ก็ได้สำเร็จความสุขขึ้นสวรรค์ไง เนี่ยเป็นที่มาที่เขาส่งเหรียญไปที่จีนมาก แต่ตอนนี้ก็จีนก็ปลูกแล้ว แต่มันด้วยภูมิประเทศของจีนมันเป็นภูเขามั่ง เป็นสูงๆ ต่ำๆ เป็นหินมั่ง ก็ปลูกเรียนยากสักนิด ตัวก็มันปลูกเสียกลั้นแล้วการปลูกเรียน เพราะมันฉลาด มันหาวิธีปลูก แล้วที่มันมาลงทุนปลูกตามลาวกัมพูชาก็จังแล้ว ตอนนี้ผมมีไม่แหลงเรื่องที่ปลูกเรียน แหลงเรื่องสารพิษตกค้างในเรียนนะ ทีนี้มีอาการอย่างไร ถ้าคนกินเรียนที่มีสารพิษตกค้าง ก็เริ่มต้นพอกินเข้าไปแล้วก็รู้สึกอิ่ม กินมากก็มันอิ่มใช่ไหมครับ พออิ่มเนี่ยรู้สึกวิววิวหน่อยๆ รู้สึกวิววิวหน่อยๆ พอวิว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 หน่อยๆ ก็เลยก็นั่ง นึกน่ากินมากแรงอิ่มว่ะ ก็ทำท่านอน พอนอนก็นอนไม่ได้แล้ว บางคนอะไรพันพรือแล้ว พอนอนไม่ได้กินเรียนนะ มันรู้สึกเจ็บท้อง เจ็บหนัก คำว่าเจ็บหนักกันหมายถึงว่าเคยเข้าส้วมเลย หมายถึงไปถ่ายทุกข์เลย ก็แหลงหายๆ ตรงๆ ว่าเจ็บพุงขี้ ก็เลยก็เข้าห้องน้ำ บางคนก็พอได้นั่ง บางคนก็ไปล้มในห้องน้ำครับ เพราะว่าโดนสารพิษในทุเรียนทำลายเครื่องในครับ ก็วูบ พอวูบแล้วก็ล้มในห้องน้ำ ไม่ได้พูดอะไร ก็เป็นที่มาของเป็นลมในห้องน้ำ ไอ้ที่ตายที่เขาลงในนู่นนะ เป็นลมปัจจุบันในห้องน้ำนะ <laughs> เป็นลมก็ว่าก็ไม่ใช่ห้องน้ำกันนะ จริงๆ แล้วก็เพราะพิษในเรียนครับ พิษสารเคมีในเรียน แล้วมันจะแล่นไปที่เลือดเร็วครับ เข้าหัวใจขึ้นสมองเร็ว เพราะว่าผมบอกแล้วว่าในเรียนนี่มันเป็นสารพิเศษ มันไม่เป็นแอลกอฮอล์ แต่มันเป็นสารพิเศษที่สามารถแล่นเส้นได้เร็วมากแล้วครับ แล่นเส้นได้เร็วมาก ไปทุกรูขุมขน ทีนี้คนทั่วไปตั้งกินแอลกอฮอล์ หมายถึงกินเหล้า กินเหล้า มันก็แล่นเส้นใช่ไหมเหล้านี่ แต่ว่าถ้ากินเนื้อเรียนก็มากๆ นี่ จะแล่นเส้นเร็วกว่านะครับ เร็วกว่ากินเหล้ากินเบียร์อีก คือมันจะ สารเคมีนี่ว่าถูกซึมเข้าไปในเลือดนะครับ เลือดจะพาสารเคมีไปทั่วร่างกาย แล้วเกิดอาการอ่อนเพลีย แล้วก็เวียนหัวอย่างรวดเร็ว ก็จบชีวิตลงด้วยทุเรียน แต่มันไม่เคยรู้หรอกว่าจบชีวิตด้วยทุเรียนนั้น รู้เพียงแต่ว่าเป็นลมเสียชีวิตนี่แหละครับ แต่ว่าถึงเสียชีวิตก็คุ้มนะ ได้กินของหรอยๆ แล้ว <laughs> กินหรอยๆ ได้กินเรียนหรอยๆ แล้วก่อนจะเสียชีวิต มันก็เนี่ยก็เรียกว่าหรอยก่อนเสียชีวิต เข้าใจไหม หรอยก่อนเสียชีวิต ก็เข้าทำนองว่า คนที่กินยาโด๊ปเข้าไปมากกันแน่ ที่พาผู้หญิงไปนอนตามบังกะโล ว่าคือที่กินยาโด๊ปผมได้หรอยนานเนี่ย ไวอากร้า ไวอากร้า ลืมแล้ว กินก็ 2 เม็ด บางคนนะ 2 เม็ด เอามาอยู่ 3 เม็ด ก็ไอ้ที่ฉี่แดงนั่นตัว มันก็ได้หรอยแล้ว ไหวหรอยหลายหน ตกลงก็หรอยก่อนต่อเสียชีวิตนี่แหละครับ แต่ว่าโบได้กินเรียนนี่ มันได้หรอยลิ้นหรอยปาก แล้วก็เสียชีวิตมากแล้วนะครับ คนเสียชีวิตกับสาร พิษสะสมในทุเรียนครับ เนี่ยผมขอบอก ทีนี้สำหรับผมนี่ ผมไม่อยากซื้อกินนะ ว่าทุเรียนที่เขาขายในท้องตลาดนะครับ ทีนี้ไอ้นี่ ไอ้ที่ผมเอามากล่าววันนี้พูดเนี่ย คือสารพิษที่ต้นทุเรียนสะสม ซึ่งยังมีสารพิษอีกแบบแล้วนะครับ ที่เขาถนอมลูกทุเรียน อย่าให้ทุเรียนแตก ไอ้นี่ยิ่งแรงเข้าไปเลย ผมก็มาบอกคลิปหลัง คือผมว่าหยุด ว่าพูดเรื่องเหรียญแล้ว ตัวเห็นทัวร์ลงจังเลยก็เห็นทัวร์ผมชอบแล้วเลย ตั้งทัวร์ลงก็เลยก็แหลงเรื่องเหรียญต่อ ยังแหลงหลายคลิปเลยต่อเหรียญนี่ เพราะว่ากันทัวร์ยังลงก็ยังแหลงเลย เพราะว่าทัวร์ที่มาลงก็มาลงด้วยความจริงใจ เป็นว่าก็ยัง ทีนี้อย่างไรก็คนที่ว่าอยู่ว่างๆ เฉยๆ ให้เข้ามาในเพจผมนะ มาอ่านคอมเมนต์ มาอ่านคอมเมนต์ทัวร์ที่ลงในเพจผม <laughs> แก้เซ็งแก้เครียดครับ <laughs> ผมจะพยายามเอาคลิปมาแหลงให้ทัวร์ลงไปเรื่อยๆ ละครับ เพราะว่าเรื่องที่ไปแหลงยังมีเยอะครับ ต่อทั้งมองดีไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ เรื่องถึงแก่ชีวิตนะ ไอ้ที่กินทุเรียน ไอ้ที่ว่าสะสมสารพิษนะ ที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครซื้อทุเรียนกินให้ฉีกซองสักนิดนะครับ ฉีกซองสักนิด เพราะว่าไม่มีหน่วยงานไหนที่คอยตรวจสอบให้ท่านนะ ว่าทุเรียนลูกนี้ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย <laughs> ไม่มีครับ แล้วก็ถ้าท่านเสียชีวิตเพราะกินทุเรียนก็ไม่ส่งไปโรงพยาบาลเพื่อไปพิสูจน์หรอกครับ เขาก็จบลงที่เป็นลมปัจจุบันทั้งนั้นนะครับ คนกินเรียนเสียชีวิตนี่จบมันเป็นลมปัจจุบันครับ กะผู้ขายทุเรียนก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่เหมือนเดิม กันคนกินทุเรียนเสียชีวิตกันมากก็ต่อไปก็คนไอ้ที่ว่าพอมันเริ่มรู้ความจริงก็มันกัดเสียวเลยครับ มันกัดเสียว มันไม่กล้ากิน คิดแลมันจะกระทบกระเทือนขนาดไหนล่ะครับ ทีนี้ที่ส่งออกอะ บางทีถูกตีกลับ ที่เขาว่าที่เขาตีกลับเพราะเรียนอ่อนเรียนแก่ไม่เป็นความจริงนะ เพราะว่าผู้ที่ว่าออกข่าวไม่กล้าออกว่าเรียนนั้นเปื้อนสารพิษนั้น เจ้าสวนทุเรียนอีกโกรธว่าสารพิษที่ไหนเอามาแหลง ก็เลยก็มาออกข่าวว่าไอ้ล็อตที่ว่าถูกตีกลับมันเพราะว่าทุเรียนมันอ่อน ส่งออกไม่ได้ แต่ว่าจริงๆ ทุเรียนอ่อนที่ส่งมันไม่มีนะครับ เพราะว่าชาวสวนนี่มันว่าเขาปลูกเรียนนี่อย่างน้อยๆ เขาต้องรู้ใช่ไหมครับว่าเรียนของผมของฉันนี่แก่แล้ว พร้อมที่จะสุกแล้ว ภายในไม่เกินสัปดาห์ก็สุก เพราะเขาแลหนามเรียนก็รู้แล้ว แลวิ่นก็รู้แล้วว่าเรียนพร้อมที่จะบริโภคภายใน 5 วันหรือ 7 วัน ไอ้เนี่ยผมยอมรับว่าไอ้ส่วนเนี่ย ไอ้เทคนิคเนี่ยคนปลูกเรียนรู้ ถ้าไม่รู้ไปถามผู้อื่นก็รู้เลย ทีนี้โบที่ไปเหมาสวนเรียนนั้น ไปเหมาสวนเรียนก่อนก็ตัดเรียนเขาก็ตรวจเขาก็รู้แล้วว่าเรียนเนี่ยจะสุกภายใน 5 วัน 7 วัน เขารู้เป็น เพราะเขา เพราะว่าด้วยความชำนาญก็รู้ แต่ว่าพอเอาไปแล้วพอตรวจสอบไม่ผ่าน เพราะมันสารเคมีปนเปื้อนมันมากเกิน ก็ไม่ให้เข้าประเทศ ก็ไม่ว่าไต้หวันหรือจีนมั่งล้น ที่ส่งกลับมันก็เลย ผู้สื่อข่าวเลยกันบอกว่าสารเคมีมากเกิน ก็มันก็ยาว ก็เลยบอกว่าทุเรียนยังอ่อน จบ จบข่าว <laughs> ปิดข่าว เสร็จ เนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ย วงการข่าวบ้านเรา มันจะมีการปิดข่าวกันครับ มันไม่มีความจริง ตั้งถามมาแล้วทำไมไม่เอาความจริงมาเปิดเผย เปิดเผยไม่ได้ครับ เพราะว่าประชาชนยอมรับไม่ได้ต่อความจริง ก็เลยต้องปิดข่าว ทำพรือก็ได้ ให้รอดพ้นก่อน <laughs> อย่าให้ทัวร์ลง คือเพื่อถ้าออกข่าวจริงแรงๆ ก็คนนู้นโพสต์ไป คนนั้นนี่ไป กระเทือนไปหมด จากวงการระดับล่างถึงวงการระดับสูงครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ย ก็เลยกะวงการข่าวต้องปิดข่าว ต้องกรองข่าวก่อน ก่อนเอามาออก เนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ย เพื่อประชาชนอีโกรธ ไอ้นี่ที่ผมแหลงนั้น ให้พิจารณาเอาเองว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ กะผมขอเตือนคนที่กินเรียนนะ อย่าดีใจว่าได้กินของแพงนะ ให้คิดเสียกัน แต่ให้ระลึกว่ากินของแพงทั้งทีก็มันคุ้มค่า ทั้งเกิดเสียชีวิตนั้น เพราะว่ายาพิษราคาแพง <laughs> อย่างน้อยๆ ยกระดับว่าท่านได้เสียชีวิตด้วยทุเรียน ไม่ใช่เสียชีวิตเพราะยาล้างจาน หรือว่าเสียชีวิตกับไอ้น้ำยาถูพื้น ราคามันถูกใช่ไหม ท่านได้เสียชีวิตด้วยสารพิษในทุเรียนที่ราคาแพง กิโลละ 300 หรือ 390 ก็คุ้มใช่ไหมชีวิตท่านได้เสียชีวิตด้วยทุเรียนพ่นสารพิษ คุ้ม แล้วก็หรอยก่อนแล้ว ก็เสียชีวิตหรอยก่อนนะ ก็ฝากเตือนผู้กินทุเรียนนะ ที่ถังทัวร์ได้มาลงคลิปผมก็เชิญมาลงเลย ที่จอดมีมากครับ จอดได้หลายคัน จอดได้เป็นร้อยเป็นพัน เชิญมาลงเลยครับ คลิปนี้ก็หยุดแค่นี้ก่อน ค่อยมาลุ้นกันต่อคลิปต่อไปว่ามีทัวร์มากมายแล้วครับ สำหรับผู้มาแลรถทัวร์ก็มาแลได้ในคลิปผมนะครับ พูนปรางชัยละครับ